มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวมาเก่งขาไว้ เก่งขาไว้ดิเก่งขาไว้ เก่งไว้เก่งไว้พ่อรอรับอยู่ ให้ขาคู่กัน เห็นไหมได้แล้วอีกนิดเดียวเนี่ยเมื่อกี้ปล่อยมันนี้ก็วิ่งได้เนี่ย เอาขาตรงๆอย่าขาฉีกเอาขาคู่กันมา
นี่ไงได้แล้ว
ได้แล้วจิ๋ว ขึ้นไปใหม่ มาลงมา ก็รออยู่ตลอดอ่ะ มานีก็ต้องพยายามอย่าให้ล้มพ่อจะได้ปล่อยไปเลย เห็นป่ะไปได้ไปได้ป่ะ เนี่ยได้แล้วเนี่ยเห็นป่ะได้ มานานขึ้นมา มานีเกือบได้แล้วเนี่ย
โอ้ถ้าเล่นได้ทั้งแถบนี่โคตรเท่เลยนะ
เอาลงมาเลยเจ๋ว ตั้งหลักไว้พี่เกมอาชีพไว้ตั้งหลักไว้มีสมาธิ เห็นป่ะมันได้แล้วเนี่ย เห็นป่ะ ได้แล้ว มานี่มา ตั้งสมาธิไว้ เอาขาอยู่ประกบคู่กัน ไม่ร่วงแล้วไปเลย มา ได้ ไปไหน คือถ้าใจคิดว่าจะไม่ล้มมันก็จะทำให้ไม่ล้มใจไม่คิดจะล้มมันก็ล้มอยู่แล้ว ไปเลย ขาไว้เก่งขาไว้ เก่งขาไว้เก่งขาไว้ไปได้ไปได้ไปได้ เห็นเปล่า บอกแล้วทำได้ มา ลงมา
สาธารณะเป็นสถานที่เพื่อการพักผ่อนของประชาชนส่วนรวมห้ามใช้ม้านั่งสำหรับการ
ไว้เก่งขาไว้ ได้แล้วเนี่ยเก่งไปเลยไปเลย
เข้ามาขายภายในบริเวณสวนสาธารณะ
ชิวไปไหนแล้ววะชิวไปไหนวะมองไม่เห็นเลย
นู่น
ไปเอง
โอเค 3 2 1 let's go 3 2 1 ไป อุ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs>